ษาศีลธรรมสำคัญ จะพบทางสวรรค์ ตามรอยบาทพระศาสดา
ปัญญาหิเศรษฐากุสลา วทันติ ผู้ฉลาดทั้งหลายย่อมกล่าวว่าปัญญาแหละ ประเสริฐสุด ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมทั้งพระธรรม เครื่องชี้นำทางพ้นทุกข์และพระสงฆ์ผู้ประพฤติตามพระธรรมวินัยจนหมดปัญหาสิ้นทุกข์ แล้วนั้นด้วยเสียงกล่าวขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ เจริญพรท่าน สาธุชนผู้สนใจ ใครทำขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ รายการธรรมะดีๆจากวัดวารีสารบ้านปลาบ่าตำบลปลาบ่า อำเภอภูเรือจังหวัดเลยดำเนินรายการโดย อาตมาภาพ <coughs> พระครูศรีธีราภรณ์นำรายการมาพบกับท่านผู้ฟัง ที่สถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย ที่สถานีวิทยุเพื่อพิทักษ์พระพุทธศาสนาและพัฒนาสังคม FM 100.50 เมกะเฮิรตซ์วัดถ้ำผาใหญ่บ้านใหม่ศรีอุบลตำบลหนองยะปล่องอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์วัดศรีอุดมวงศ์บ้านน้อยนาตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ที่คลื่นธรรมนำชีวิต FM 105 เมกะเฮิรตซ์วัดโคเขตตารามบ้านนางัวตำบลนางัวอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี ที่คลื่นแสงธรรมส่องใจ FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าสะพานสอง ตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตาก และที่วัดหนองกาย ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ 3 คลื่นความถี่ ที่ 89.25 เมกะเฮิรตซ์ 99.75 เมกะเฮิรตซ์ 102 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศ พร้อมกัน นอกจากวิทยุก็มีระบบอินเทอร์เน็ต ที่ www.watpa.net วัดป่าจริยธรรม www.loipbs.net วัดศรีอุดมวงศ์ www.วัดธรรมผาใหญ่.com และแอปพลิเคชัน สำหรับ โทรศัพท์ผู้ที่ ใช้เน็ตนะ แล้วก็รองรับระบบ Android iOS แอปชื่อสมาพันธ์สื่อ วิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียน ซึ่งมีวิทยุเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในแอปนี้หลายสถานี โดยเฉพาะ 2 3 4 5 คลื่นเนี่ย ก็จะมีอยู่ในแอปนั้นด้วย แล้วก็ สื่อส่วนตัวอีก สื่อส่วนตัวก็คือ Facebook อันนี้เข้าได้เฉพาะกลุ่มนะ ที่สมัครมาเป็นเพื่อนถึงจะรู้เรื่องราว เช่นอยากจะศึกษาข้อมูลอย่างนี้ก็จะได้ หรือ ไม่งั้นท่านก็ เพื่อนท่านแชร์ไป อยู่ในกลุ่มที่ นอกจากเพื่อนนะ แล้วก็เป็น อีกส่วนหนึ่ง อาจจะมาเป็นบางครั้งบางคราวก็ได้ สื่ออันนี้ ชื่อพระครูศรีธีราภรณ์ ใครที่เป็นเพื่อนสนใจใครศึกษาเรียนรู้ได้เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ก็มาพบกัน ทุกวันนะ ยกเว้นวัน ที่มีธุระจำเป็น มาไม่ได้ก็มี เสียงบันทึกเอาไว้เขาเรียกว่าเสียงแห้งไม่ใช่สด อันนี้รายการสดๆท่านผู้ฟัง แล้วก็ YouTube ก็พิมพ์คำว่าพระครูศรีธีราภรณ์เช่นเดียวกัน ก็ศึกษาไปร่วมกันแล้วก็สามารถไปศึกษาย้อนหลังก็ได้ในสื่อนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ มีโอกาส ได้ศึกษาเรียนรู้ พบกันวันที่ 23 มกราคม 2564 เหลือ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง จะสิ้น เดือนแรกของปี 2564 ก็แป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียว สิ้นเดือนแล้ว แล้วก็จะเข้าหน้าร้อนตอนนี้ เพราะว่า เหลือเวลาประมาณ1 เดือน ก็จะหมดเขต ภาค ฤดูหนาว นะ จะเข้าสู่ฤดูร้อน ทีนี้ ข่าวตาม มาสำหรับคนที่ อยู่ในเมืองใหญ่ หรืออยู่ในเมืองอุตสาหกรรม ก็อาจจะหนีไม่พ้นนะ เมืองใหญ่เมืองอุตสาหกรรม อันนี้ก็ แมสนี่คงทิ้งไม่ได้ นะสำหรับ คนที่อยู่ใน ภาวะ อากาศเป็นพิษเขาว่า พูดภาษา เขาเราไม่เข้าใจเขาบอกว่า ค่า PM 2.5 นะ คืออากาศมันปนเปื้อน โดยตาเปล่าเรามองไม่เห็น ถ้า ไม่ใช้เครื่อง ตรวจวัดก็จะมองไม่เห็น ค่าเขาเรียกว่าค่า PM ตัวย่อ <laughs> เขาพูดตัวย่อภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นในเมืองใหญ่ก็ ลำบากหน่อย เนาะ เพราะว่ามลภาวะทุกวันนี้ก็เยอะมาก แล้วก็มีไวรัสแต่ว่าไวรัสอาตมาว่ามันยังน้อยอยู่นะ ยังน้อยอยู่ <laughs> ไอ้ที่ข่าวคลึกโครมทั่วโลกมันน่ากลัวเฉยๆหรอก แต่ต้องตั้งใจอย่างนี้ นะตั้งใจว่าเราจะต้องอยู่กับโลกพวกนี้ตลอด นะ แต่จะอยู่ในภาวะไหนเท่านั้นเอง ไม่ต้องไป ไอ้นั้นแต่ว่าวิธีทำก็คือว่าทำยังไง สุขภาพของเราถึงจะ ภายในเนี่ยมันถึงจะ คล้ายๆกับภายนอกของเรา เช่น ภายนอกของคนท้องถิ่นของคนชนบท เขาไปตากแดดตากลมทั้งวันเนี่ย เขาไม่เป็นอะไร แต่พวกหนึ่งอยู่ภาวะเขาอยู่ในเมือง พอมาตากแดดวันหนึ่งเขาจะเป็นจะตาย <laughs> ใช่ไหม อันนี้คือภายนอกนะ ทีนี้ส่วนภายในเนี่ยภูมิคุ้มกันด้านภายใน ภาวะแทรกซ้อนโดยเฉพาะ <coughs> อาตมาไปดูในอินเทอร์เน็ต สภาวะจิตของคนโดยเฉพาะคนไทยนี่ต่ำลงไปติดอันดับ5ของโลก ซึมเศร้า พูดง่ายๆว่าไม่มีความสุขในเรื่องชีวิต เมื่อเป็นเช่นนี้นี่มีวิธีเดียวคือต้องหนีจากโลกนี้ <laughs> หนีคือทำยังไงเอาผูกคอตายกินยาตายฆ่าตัวตายสารพัดที่จะตามมา ใช่ไหม อันนี้แน่นอนเลยนะเพราะฉะนั้นก็ฝากเลย ฝากว่าทำยังไงถึงจะรู้เรื่องชีวิตให้ดี เพราะชีวิตเนี้ยสรุปสุดท้ายว่า สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ทุกนะ ทุกไม่ใช่สุขแต่ว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยที่เราว่ามีความสุขความสุขอันนั้นมันนิดน้อย มีสุขน้อยพระพุทธเจ้าบอกว่ามีสุขน้อยแต่มันทุกข์มาก แล้วก็ประจำด้วยไม่หนีด้วย มีตลอดไม่ไปไหน ไม่ต้องขวนขวายมาเอง นะไม่ต้องขวนขวายมาเอง หลายคนที่เป็นคนอายุมากแล้วเนี่ย